สวัสดีผมก๊อฟไกด์เถื่อน เฮ้ย ไม่ใช่แต่ของบีบี้ <laughs> สวัสดีผมก๊อฟเอง วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวชมธรรมชาตินะครับผม วันนี้ที่เรามาคือวัดถ้ำผาแด่น เรามาดูกันเถอะว่าวัดถ้ำผาแด่นนี้มันจะมีสถานที่อะไรให้เราดูบ้าง และจะสวยงามแค่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆคือเราไปดูกันเลย ไป ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้ผมก๊อฟเอง <laughs> วันนี้ เราจะไปหาเลาะกัน
ที่ภูผาแด่น
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงวัดภูผาแด่นแล้วนะฮะ อ่าข้างหลังผมจะคือจุด ทางขึ้นรถ
นี่นะครับผมเราก็จะเดินต่อแถว ไปขึ้นรถกันนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นรถสองแถวนะที่ให้ดู ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นแล้ว ดู
เป็นค่าน้ำปานะให้ถวายครูบาอาจารย์เป็นค่าภัตตาหารเนาะ
เหมือนจะเวียนหัวท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรสวยๆบ้าง แต่ที่แน่ๆคือข้างหลัง ข้างหน้าผมข้างหลังดู อยู่นู่น
มันได้บุญ
สวยมากเลย ไปดีกว่าปะ ผมเขากำลังโพสต์กล้องนะฮะ คนนึงก็ action นะฮะ โอ้ย ดูดูดู action นี่นะฮะ กว่าจะได้แต่ละรูปของเขานะครับลำบากแสนลำบากนะฮะ
จัดที่จัดที่
อ่ามีจัดที่ด้วย โอ
จัดที่ใกล้ๆกันเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปมันสามวิ
้ โอ้ เนี่ยมีสองวิด้วย โอ้ นี่นะฮะ มีชิดชิดขวาแล้ว
ไม่เห็นเสา
มันก็เห็นเสาแล้ว
หลายๆต้น
หลายๆต้นด้วยอ่ะ
น้องก็ยืนตรงเสานี่ไง
ผู้บังคับบัญชาการทั้งหลายฮะ
น้องก็ยืนตรงเสานี่ไง
อ่า เสานี้อ่ะเสานี้อ่ะ
ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่านั่นก็ไอไอข่มขู่เลยอ่ะ
เริ่ม
อ่าเริ่มแล้วอ่ะมันต้องกอดเสาอ๋อนานแล้ว ครับหลังจากที่เราดูรอบๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะข้างหลังคือน้องสาวผมเอง ผมต้องเป็นมือกล้องให้มันเดี๋ยวมีรูปบางรูปที่ผมถ่ายให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูแล้วกันรูปที่ผมถ่ายให้ เขานะครับ อ่าดูเขาก็ยังไม่หยุดถ่ายนะไปเราไปเดินดูกันต่อ
ทำไมด้านในก่อน คลายร้อนหายเหนื่อย
เอาละฮะตอนที่เรามาอยู่อีกศาลาหนึ่งหลังจากเมื่อกี้เป็นศาลาที่มีไม้ แต่ pattern ก็เป็น pattern เดียวกันนะฮะจะมีไม้ในลักษณะนี้เยอะมาก ห้ามนั่งนะฮะอย่าดื้อนั่งนะฮะ เขาเขียนไว้ว่าห้ามนั่งนะ เราจะไม่ดื้อนั่ง โอ้สวยมาก ส่วนข้างหลังที่เห็นนะผมจะเป็น คล้ายๆกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะก็คล้ายๆนะฮะ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่จะเป็น หลวงปู่ทวดนะฮะแล้วก็ช้างนะครับผม <laughs> ก็กราบสักการะกันนะฮะ เอาละหลังจากที่เราดูอ่า ข้างบนนั้นเสร็จแล้วที่มีพระพุทธรูปเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไป ที่เรามาที่เห็นก็จะเป็นอ่าที่ที่บริจาคค่าน้ำมันนะ น้ำมันเครื่องปั่นไฟเพราะวัดนี้ไม่มีไฟฟ้า <laughs> อยู่สูงมากจนไม่มีไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเลยต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะฮะ เราก็จะบริจาคกันระยะนี้นะครับ
นะ
ก็สามารถที่จะ
โอเคท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรา
เป็นเจ้าภาพโครงการใหญ่ๆโครงการต่างๆที่ได้แนะนำเรียนนะซึ่งก็เป็นโครงการที่
นี่เราก็จะเดินผ่านองค์หลวงปู่ทวดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ถ่ายใกล้ๆนะ
เราได้เป็นเจ้าภาพเอง
อ่า ขากลับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระนอนที่ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม แกะมาจากหิน สวยมากแล้วก็อายุมากเหมือนกันดูจากลักษณะหินได้ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม
พญาเต่าภูผาแด่น อยู่ที่ลานทำลานกาแฟ โดยเฉพาะอยู่ที่ลานกาแฟลานธรรมนี่นะคะ สายบุญคุณพ่อคุณแม่ปีใหม่โน่นละสงกรานต์นะคะ
นี่นะฮะเราก็อยู่กับน้องสาวผมน้องสาวผมก็ทำช่องนะฮะ
อาจจะนานไป อาจจะเลยช่วงงานบุญจุลกฐินแล้ว
นะฮะอุปกรณ์น้องสาวผม คือน้องเขาไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็โยงไปให้ผมแล้วผมจะถ่ายยังไงล่ะคราวนี้ โอ้ชีวิตคนเป็นพี่มันช่างลำบาก อันนะฮะเจ้าของไอ้พวกนี้ ถึงแล้ว อืม ใช้แรงงานคนชิปปิงของเยอะมาก เออ
ห้องน้ำถือว่าดี
อ๋อดีเลยใช่ไหม
อากาศดี
อากาศดี
ชมวิวได้แบบเวลาล้างมืออย่างเงี้ยตรงนั้นอะเห็นปะ
บัตร อ่า อ่านะ
ล้างมืออย่างเงี้ยลมเย็นพัดปลิวเข้ามาดีมาก
อ๋อลมเย็น โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ล้างมือไปโอ้โหชิลมากเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศาลารวมบุญนะฮะ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง เราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรผมก็ไม่เคยเข้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย แต่ข้างหลังผมนี่สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า <laughs> ไปไปกัน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอีกฝั่งหนึ่งของศาลานะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นหินองค์พระพุทธรูปนะ ซึ่ง ก็สวยงามระดับหนึ่ง แต่มันอาจจะสว่างไปนิดเดี๋ยวผมให้ดูรูปใกล้ๆนะ ก็คือรูปคล้ายๆกับมีอ่า มีพระ สังกัจจายไหม มีพระปิดตาด้วย ชมหลังจากที่เราเดินมาเหนื่อยๆนะ ที่ วัดถ้ำผาแด่นนี่คือมี signature ของเขาคือน้ำอ้อยนะ อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวซื้อน้ำอ้อยกินกันดีกว่า ไป นี่เราก็ได้น้ำอ้อยมาแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปดูพญานาคอยู่ข้างหลังเรานะ เห็นไหมเห็น เห็นเสียงนาคไหม เห็นไหมเห็นไหม เออ ต้องเห็นแล้วแหละ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปดู เป็นจุดคาเฟ่นะฮะ จุดนั่งเล่นชมวิวสบายใจฉ่ำนี่ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นจิบน้ำอ้อยชิวๆกันดีกว่านะ นี่คือความชิล ในขณะที่แต่เราก็มาเจอเนี่ย อือฮึ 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 อือฮึยังไม่จบนะฮะ พวกเขาก็กำลัง โอ้โห โพสท่านะ สุดยอดเลยครับแม่ผม สงสัยเมื่อก่อนเป็นนางแบบเก่ามาฮะ โอ้โห โอ้โห นี่นะฮะ ไม่ค่อยจะต่างกันเลยนะฮะแม่กับลูก โอ้โห โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า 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 เออ อ่าโอ้แล้วนะครับผม นี่นะ โอ้โห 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 วัดนี้ต้องธรรมชาติแค่ไหน ดูนะฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง ใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างที่เราคิดใช่ไหม <laughs> ธรรมชาติจัด
ไทยไปเที่ยวฝั่งลาวก็เยอะฝั่งลาวมาเที่ยวเมืองไทย
นี่คือแมงปอสายพันธุ์ใหม่ เนื่องจากว่ามันดูด
เยอะนะคะยิ่งตอนนี้เนาะ
พันธุ์ไม้สีม่วง
รถการเดินทาง
ตัวมันเลยกลายเป็นสีม่วง
สบายไม่ว่าจะไปทางรถไฟทางบัสใหญ่ๆและขึ้นที่ช่องเม็กนะคะ ก็มีรถบัสรอที่จะ
<laughs> เอาละ อ่ะ
เป็นอีกหนึ่งเป็นสื่อที่เราสามารถที่จะส่งผ่านโทรศัพท์ท่าน
ช่วง
มีคนอยากเป็นไก่
ไม่ว่าจะเป็นเพจของวัดเองหรือว่าในเฟซไลน์ของท่าน
คุยกับไก่
เหล่านี้นะคะบุญกระจายบุญออกจากตัวท่านนะคะขยายออกไปกระจายออกไปเสียงค่ะ อันนั้นเป็นเรือนธาตุเมื่อมาแล้วก็จะ ก็
มีรูปปั้น แสดงความ
มาแปลเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ มันจะเป็นเสบียงติดตัวท่านไปตลอดนะของชาติไหนเราจะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุด signature ของที่นี่แล้ว นั่นก็คือ
เราสร้างบุญไม่ใช่เพราะว่าเราถวายปัจจัยนะ
องค์พญานาคนะฮะ
การสร้างบุญกับวัดวาอาราม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะ
การถวายปัจจัยการรักษาศีล
สวยมากเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เราเห็นนาคอยู่ข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างล่างมีข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราพาไปดูไปกันลงมาดู ใต้ฐานนาคที่เราถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะ เราพาไปดู ถ้าในคลิปนี้เห็นเป็นตัวสองตัว หรือสามตัวก็บอกกันหน่อยนะ <laughs> นี่คือพญานาคที่เราอินเสิร์ตให้ดูเมื่อกี้นะแต่มีอีกองค์หนึ่งท่านผู้ชมดูข้างหลังผม นี่อยู่ข้างล่างไง นี่เลยเห็นปะ นี่เลยท่านผู้ชมมีอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพามาดูองค์เนี้ยอยู่ใกล้ๆโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่า ทางลงก็ข้างหลังเราเดี๋ยวเราลงไปกันไป ท่านผู้ชมขณะที่เราเดินมาเราก็เจอสะพานว่าร้านคาเฟ่นะ เป็นคาเฟ่ในร่มไม้ก็ร่มรื่นมากแต่วันนี้เขาปิด <laughs> เป็นอะไรที่ร่มรื่นมากอีกระดับหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมพาไปดู ดูสิ โอ้สุดยอด สวยมาก ดูสิ เราได้นั่งแนบชิดกับพญานาคด้วย ตรงนี้เลยอู้ <laughs> ห้ามทานอาหารบริเวณนี้ โอเคท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูองค์นาคข้างล่างดีกว่าเนาะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้วเป็น องค์พญาเต่าภูผาแด่นนะ อยู่ข้างหลังผมนี่ อ่า คือองค์นั้นแหละ เดี๋ยวผมเอารูปเต็มๆให้ดูนะ เป็นอะไรที่สวยระดับหนึ่ง ตรงนี้คือจะเป็นเชือกที่มีบทสวดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูองค์ใกล้ๆกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เที่ยว <laughs> มันจะหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะเดินทางกลับแล้วท่านผู้ชม ขากลับนี่ก็มีเป็นแบบ เป็นทิวต้นไม้สวยมากเลย อย่างข้างหลังผมก็เป็นทิวต้นไม้เนาะ โอเค แต่มันจะมีคล้ายๆกับเป็นประตูสวรรค์นะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วอินเสิร์ตจนจบเลย งั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง บ๊ายบาย